นะครับพี่น้องบูรพาทุกท่าน เพื่อเป็นการสวรรคตของ พระราชินีนะครับเชิญครับ
ในปี ปีพศอะไรครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ
ถึงบัดนี้ ไม่มีใครมาดูแลรับผิดชอบเกษตรกรเลยผมในฐานะเป็นผู้ก็ไม่มีความก็เลยมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่า เราเนี่ย ไม่มีคนมาดูแลเลยใช่ไหมพี่น้อง
ตื่นเต้นขนาดไหนครับในช่วงนั้น
คือผม วันละร้อยสองร้อยบาท ปีหกศูนย์ ผม หาพี่น้องให้ร่วมโครงการใช่ไหมครับ ทั้ง จ่ายเงินเราคนละห้าหมื่น บาทครับ ผมดีใจนะครับ คิดว่าต้องแสดงว่าผมต้องมีวัวในคอกห้าสิบตัวใช่ไหมครับพี่น้อง ผมฝันหวานเลยครับ
ครับเอาเป็นว่าพี่พลฝันว่าจะมีวัวถึงสองร้อยตัวภายในห้าปี
ถูกต้องครับ
ครับ เอา เมื่อแปดปีแล้วพี่พลฝันแบบนี้นะครับฝันในที่เก้าที่หนึ่งก่อน แล้วอีกนะให้ยังไงครับ มันเป็นยังไง
ครับพี่น้อง ทำแบบนี้มันเวลามีปัญหาย้ายโคกสูงแล้วไปกลับ กลับกพวกเราเนี่ย ผมมาย้อนหลังไปพวกเราเนี่ยโง่ นี่เกิดจากก่อเนื่องมาจากอ่า งัวปลานี่สองตัว เอออาทิตย์มันได้จะวัวนมใช่ไหม วัวนมไม่ได้ครับตัวเกิดที่บ้านโคกนะครับของโคกสูง ไปเป็นห้าตัวก็เลยฝันหวานเหมือนกันครับ
ห้าปีแรกก็ยังมีความหวังและก็มีความฝันอยู่พี่พนพลนะครับ
ประมาณห้าวันนะครับ พี่น้องครับ ลักษณะเดียวกับผม คือ การเลี้ยงวัวไม่ใช่ภาระเพิ่มภาระรายได้ให้แก่เราเลย ครับ
อ้าวเป็นเล่ากันทีเดียวว่าเล่า ไม่ได้บอกให้ นี่นะผมก็คือพี่น้องล่ะ ได้ ยินโครงการบุรไอ้โครงการง้อบุรพานะครับ พี่น้องดีใจทั้งบอกครับพอดีได้ยินโครงการมากโอ้ดีใจเลยเพราะว่าจังไดจังไงครับงัวเขาก็บ่แรงกันบ่แรงบ่ งัวแรงบ่ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาบ่ คือหนทางที่ออกได้ ที่ว่าของเขาได้ แต่ พ่อ เอาเขาอีดี ผมก็ว่าดีรู้พี่น้องว่าดีบ่ แต่ มันเป็น มันเป็นบ่ได้ลูก อ๋อมันจ้างบ่ดีลูกแท้เหรอเขาเอาตัวยังมาให้เขา ว่าหัวโน่แม่เหรอ